เท่ากันขายก็เท่านี้แน่
ขายก็เท่านี้นะครับ กินเองก็เท่านี้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้กินเท่านี้ก็อ้วนเนี่ย อย่าลืมต้องมีเลยนะแตงกวา
นะ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับสำเร็จเรียบร้อยครับ
พริกไทยไม่กินพริกไทยเนาะ
ไม่กินครับไม่กิน ต้องมีแตงกวาไหมอ่ะ
มีค่ะ
นั่นมันต้องงานเห็นไหมขออะไร ต้องเสียงแบบนี้ครับแกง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 แบบนี้ครับ ตลาดน้ำวัดอินทารามนะครับอย่าลืมนะครับร้านนั้นเลยอ่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานบอกได้
นี่ เผ็ดเปรี้ยวหวานบอกได้ ต้องการแบบไหนรสชาติแบบไหนบอกกันมาได้เลย ให้เยอะจังอันนี้35 บาทเองเหรอ
ค่ะ
พระเจ้า
ไข่ถูก
35 เหรียญ
ไก่ถูก
โอ้
ตอนนี้ไก่ถูกหมึกกุ้งแพง
โห 35 บาทครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิก ต้องมาครับมาขึ้นเรือมาครับซ้ายมือครับ ถ้าขวามือนี่เป็นพวกผลไม้
อ๋อมันหมึกกากุ้งเลยอ่ะ
ครับ แหม
นี่จานละ30
กินแล้วก็หลับสบายแถวนี้เลยนะครับมีที่นั่งสะอาดสะอ้านเยอะแยะเลยเนาะผมพ่อทำไว้ได้แบบน่าประทับใจมากนะ70 กว่าคิดอะไรตลอดเวลาเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ เขาอยากให้ชาวบ้านสบาย
ใช่ไหมนี่ครับข้าวผัดอันนี้เดาได้ว่าเป็นของลูกชายผมแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ข้าวผัดต้องเป็นของลูกผมและไอ้ที่สามอ่ะ
อันที่สามผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราอะไรกุ้ง
หมึกไก่
อ๋อ
กุ้งหมดเลยเลี่ยมเลย
แจ๋วเลย ภรรยาเขาเตรียม มันไข่ไว้ให้นะ
อ๋อ
เขาเอาจากบ้านเข้ามานครศรีธรรมราชมา รู้จักป่ะ
รู้จักดิ
จะได้ขายดี
ค่ะ
นะครับ
นี่เขาบูชาอะไรว่าหลวงพ่อรวยอยู่
ใช่ไหม
อืม
หลวงพ่อรวยก็มี ขอให้รวยถูกหวยเลยนะ
ของเราห้อย
นี่ครับ
หลวงพ่อโป่งภาคใต้อยู่
เหรอหลวงพ่ออะไรนะ
พ่อโป่ง
พ่อโป่งโอ้
คู่ตะเคียนอะ
อ๋อ
ที่ว่าเราไปเอาก่อนแกเสีย
เหรอโหดีจังเลยอ่ะ
เก่งด้วย
นี่ครับ นี่ครับข้าวผัดก็ต้องหอมกระทะเดี๋ยวข้าวจะเด้ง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 นะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ผัดเกลือถ้าผัดเกลือเด้ง
อ๋อ มีความสุขมากๆครับมาวัดอินทาราม พบกับความสุข ความอร่อยอร่อยครับที่นี่ครับ ฝากไว้นะครับอย่าลืมนะครับร้านพี่น้ำผึ้งครับคนดังใจดีครับ30 บาท35 บาท
บอกได้
40 บาท
คนดังเมืองเพชร
คนดังเมืองเพชร แต่มาอยู่ที่อัมพวา แม่กลองนี่เอง
โอ้โห
เอาละใส่กล่อง จะกินหมดไปเนี่ยเยอะขนาดนี้
เท่ากันขายก็เท่านี้แน่
ขายก็เท่านี้นะครับ กินเองก็เท่านี้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้กินเท่านี้ก็อ้วนเนี่ย อย่าลืมต้องมีเลยนะแตงกวา
นะ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สำเร็จเรียบร้อยครับ
พริกไทยไม่กินพริกไทยเนาะ
ไม่กินครับไม่กินครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ นะแจ๋วเลย35 เหรียญนั่นเอง